ສະບາຍດີ สบีดาเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DL ยี่สิบสาม Z กันอีกแล้วทุกคน มื้อนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวแน่เนาะ หลังจากเราที่ว่าเราลงคลิป อ่า เปิดร้านชาไข่มุก E สี่ EP เออ สี่ภาคกันเลยทีเดียวเลย แบบว่ายาวๆเลยทุกคน เดี๋ยวเป็น EP ห้ามันยังบ่แล้วเนาะ เพราะว่าเราจะถ่ายยาวๆแต่เราจะตัดเนาะเพื่อสรุปให้เนาะ แต่มา EP สิบหก แม่น EP Ben สิบ Ben สิบ Super Hero Time ในเกม Roblox นำกันทุกคน ตอนนี้มันจะมีประมาณนี้เนาะ Ben สิบ เนาะ ปุ้ง มีไฟ อันนี้เราก็บ่อ่า จื่อชื่อฮีโร่ปานใดเนาะ จะมีคนเล่นประมาณ อ่า หนึ่งพันสามร้อย คนเนาะ สามเค เนาะทุกเออ หนึ่งจุดสามเค แล้วก็มีผลโหวตอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน พัฒนาโดย Cartoon Network เนาะ โอ้ วันที่สร้างแม่นวันที่หนึ่ง เออ วัน ขออภัยเนาะ เดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้า สองพันยี่สิบเนาะ อัปเดตล่าสุดแม่นวันที่สี่เนาะ มื้อนี้เนาะ อัปเดตล่าสุดเนาะ อ่า จะมีประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งรูปนำกันก่อน โอ้โห มีสุดจ้าบเลย Ben สิบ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  เดี๋ยวเราจะไป Let's go สตาร์ทเกมนำกันก่อน เราก็บ่เคยเล่นเนาะว่ามันเล่นมันเป็นเกมประมาณประเภทใดท่านผู้ชม ตอนนี้เราเข้ามาแล้วทุกคน เราเข้ามาแล้ว ตัวนี้วะกิตติว เอ้า Ben สิบ วะนี่ ฮะ Ben สิบ วะนี่ โอ้ มีอันแนวแปลงร่างทุกคน อ๋อ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอ๋อ มีอันนี้อีก อันนี้เอิ้นหยังสกูตเตอร์ของ Ben สิบ วะ โอ้โห ตอนนี้ map map จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะ map มันประมาณนี้ ป้อ มีฮีโร่หลายฮีโร่เลย อันนี้ชื่อหยัง เฮาก็บ่รู้ อ๋อ เลยมันน่าจะมีชื่ออยู่ บ่แม่นเนาะ โอ้ ทุกคนแจ่มเลยแจ่มเลย คิดถึงสมัยตอนเราเด็กน้อยเนาะ ช่อง Cartoon Network นี่รู้สึกว่าอยากมาถ่านอยู่หน้าจอเลยเวลาหนัง Ben สิบ ลิ้น แต่ว่ามีลุงเนาะกับกับผู้สาวอะ กับอิหยังก็ว่า อ๋อ สวยจัดประหลัดบอก เดี๋ยวเราก็ขอถ่ายรูปแหน่ได้บ่ ขอถ่ายรูปแหน่ได้บ่ Ben สิบ Ben สิบ ถ่ายรูปแนวใดวะ เอฟ สิบสอง ปั๊บ ນີ້ ດຽວ ດຽວເຮົາມາຊອກແປງຮ່າງນຳກັນເນາະ ນີ້ມັນຈະແມ່ນ ອ່າ ຄ້າຍໆຄືແບບວ່າ mission ເນາະ ແບບວ່າ mission ນີ້ຄ້າຍໆຄືແບບວ່າຕ້ອງເຮັດພາລະກິດເນາະ ແລ້ວເຮັດພາລະກິດຜ່ານໄປແຕ່ລະອັນແຕ່ລະອັນເນາະ ດຽວເຮົາຈະມາເບິ່ງເນາະວ່າຕອນນີ້ເຮົາຈະແປງຮ່າງເປັນຕົວໃດກ່ອນ ຕອນນີ້ຮີໂຮ່ເຮົາຈະຢູ່ແຄ່ສອງຕົວທຸກຄົນ ອັນນີ້ເຮົາກໍຮູ້ວ່າແມ່ນ ວ່າແມ່ນ ອ່າ ໂตຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ນີ້ເອລຽນໄຟ ແປງຮ່າງເປັນບັກໄຟທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາຈະ ມັນຈະມີເກມຫຼິ້ນກໍຄື ເອີ ມັນມີ mission ເອີ ມີ quest ເນາະທຸກຄົນ ຈະອັນນີ້ມັນຫຍັງເນາະ ເຮັດອັນນີ້ອັນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍ ອ່າ ເກັບຫຼຽນເນາະ ເຮົາເກັບ ເກັບມັນເກັບອັນນັ້ນ ຫຼຽນ ແລ້ວກໍອັນນີ້ແມ່ນອີຫຍັງວະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວ ດຽວ ອັນນີ້ເຮົາໄປຊອກ ຊອກ ອໍ ມັນຈະຕີໄດ້ວະ ອັນນີ້ມັນຫຍັງວະ ອູ້ ຈະຊື້ເສື້ອສົ່ງ ເຮົາບໍ່ມີທຸກຄົນ ດຽວ ດຽວ ນີ້ເຮົາຈະເອົາລູກນີ້ກ່ອນດິ ລູກນີ້ເກີດ ອ່າ ตอนนี้ ตอนนี้เขาของเขาเต็มแล้วทุกคน นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นอย่างวะ อันนี้คำอ่อน อะไรวะ คืออะไรวะ เฮ้เบน see you later ไอ้เหี้ยเฮ็ดอย่างนี้ จดหมาย เซินมู เราจะไปหาเนาะ มันหมายท้วงให้เราไป นี่นะท่านผู้ชมไม่อย่างวะ เอาห้าสิบเหรียญ เอากดตัวใด อ๋อ มันจะเป็น challenge สิวะ เฮา เฮาต้องเฮ็ดแนวใดนี่ท่านผู้ชม เฮาต้องเฮ็ดแนวใดนี่ ลิ้นคือแบบว่าคือคนโง่นี่แหละตอนนี้ เย็ดแมม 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 เขาต้องไปยัง Last Bucket อยู่ไสวะ เดี๋ยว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  Last Bucket อยู่ไสท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่ง Last Bucket อยู่ไสทุกคน ถามเขาได้บ่วะ เฮ้ยถามเนี่ย Last Bucket อยู่ไส อ้าว หืม โอ้ อ๋อ เกือบถึกเฮ้ยมันอย่างหำ เตะทีมนี่นี่ตัวน้อยๆปั๊บ โอ้ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอข้อมูลก่อน อ่า last bucket เนาะอยู่ใส่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราขอข้อมูลก่อนท่านผู้ชม มาแล้วทุกคนหลังจากไปศึกษามามันก็ รู้สึกว่า เขาก็บ่ฮู้คือเก่า แต่น่าจะไปแบบว่าไปซิงอยู่มิติประมาณนี้ว่ะทุกคนแม่นบ่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มิติหยัง ตอนนี้เราจะเข้ามิติตัวนี้บ่เดี๋ยวเบิ่งเด้อเขาเข้ามิติตัวนี้มันไปไสวะ นี่ให้เฮ็ดหยังนี่ ต้องเป็นตัวใดนี่ ไฟว่ะ ต้องเฮ็ดแนวใด หยิบหยังล่ะ อ๋อ อ๋อขี่แข่งกันแข่งกันเอาเครื่อง อ๋อ อ๋อเกมแข่งกับเครื่องกันทุกคน คุณไม่ได้ตามคำสั่งอ้าว เฮ็ดแบ้อย่างนี้ อ๋อมันน่าจะให้ญาติกันทุกคนแบบว่า อ่าคนหนึ่งไปเหยียบอันนี้คนหนึ่งเหยียบนี้คนหนึ่งเหยียบอันนี้ ประมาณนี้นี่ ทุกคน โอ้เย็ดเปียด เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเกมกำลังจะเริ่ม อันนี้เหลือสามคนเหลือสี่คน เอา มากำลังเริ่ม สีเขียวสีเขียว กูก็ยิบเลยดิ สีแดงสีแดง นี่ สีแดง อ่ะชนะเอาซื่อๆมาหาของต่อไปมาลินซีสองสี่ห้าคนมาแล้ว มา เกิดอยู่นี้ สีเหลืองสีเหลือง อ๋อหายชนะคนนั้นได้เป็นออกคำสั่งทุกคนสีเหลือง ตอนนี้เราชนะเราได้ออกคำสั่ง อะไรเถอะ อ้าว มันดีนะแต่นี่มันไล่ตะกี้กายกันเลย งงเกินนะนี่ด็อกเตอร์ เราไปลิ้นมิติอื่นบอกทุกคน เฮ็ดยังนี่ ยิบยัง เก้า แปดเจ็ดหกห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว โอ้ ไปไปที่ตัวอื่นกันทุกคนงงเฮ้ยงง มาแล้วอ๋อ น้อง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  ตัวนี้นอนเนี่ย นี่ทั้งหมดนี่ อ๋อ อ่าน่าจะเข้าใจแล้วทุกคน อ๋อน่าจะเข้าใจแล้ว นี่แมนแฮก อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ อ๋อมันจะเล่นเกมอันนี้ทุกคนเออให้ตามเคส ง่ายง่าย อ๋อ เอาเข้าใจแล้วทุกคนโอ้ยโง่มาตั้งดุน จะแม่นเกิดมาเป็นคนจะเป็นโง่แท้ อันนี้ อันนี้ อันนี้มันให้อย่างคุณ เมื่อระเบิดระเบิดของฉัน คุณสามารถบอกลาเทคโนโลยีที่น่ะอย่าง น่าขยะแขยงตลอดกาลคืออะไรวะ กด F อ๋อ
No problem, it's what I do. No problem, it's what I do.
อ๋อ โอ้ เขาห่วงทุกคน เออ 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 มันมีเวลาทุกคน เออ หลีกหลีกหลีกมัน มันอาจจะบ่ให้ โอ้ มันอาจจะขับเข้าห่วงทุกคน บวกหกวิ บวกอีกหกวิ เออ นี่ หกวิ ตึก เออ เออ
Now to get a bug's eye view.
ไปใช่ละ
No problem, it's what I do.
อ๋อ เดี๋ยวเริ่มใหม่ โอ้ ไปต่ำระเบิดทุกคน โอ้โหเป็นอย่างนึกว่ามันแจกเครื่อง <laughs> นึกว่ามันแจกเครื่อง เออ เหยียดโด เออ เหยียดโด ตอนนี้บินข้ามเลย บินข้ามเลย แต่ยาวมาหลีกระเบิดเนาะทุกคน หลีกมาขวา หลีกมาขวา หลีกขวาในก่อน หลีกขวา นี่นี่สิผ่านแล้วทุกคน เออ โอ้ ไม่หยัง ไม่ได้ต่ำซ้ำ มันเชื่อมันอยากจ้อเว้ย ไอ้บ่ผ่านจาก
Now to get a bug's eye view.
เทื่อนี่นะนี่
No problem, it's what I do.
แมว แมว เออ สิผ่านน้ำเขาอยู่วันนี้ นี่ อืม อืม อืม
No problem, it's what I do.
บิน บิน บินบิน สองห้าวิ สองห้าวิ บวกหกวิทุกคน เข้าวงหนึ่งบวกหกวิ หลีก หลีก หลีกไกลๆ หลีกไกลๆได้ก็บ่ได้ โอ้ หลีกไกลๆ เออเออฮอตอีกมันต้องรอดบัวจากอันนี้ทุกคน คือหลายแฮะ ลีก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 ไกลๆก่อน นี่ บินเลยเข้าไปบ้วงเลย ลีกลีกไกลๆมันอันตรายโอ้น่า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 จะฮอตแล้วท่านผู้ชม อีกเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า อย่าเหือลมบัดจอดได้ทุกคน
I didn't know if I was gonna make it out of that one.
เย้ อูอูอู นี่ตอนเขา นี่เขาก็ ลิ้นด้านนี้จบแล้วทุกคน เอ้ามันคือบ่ขึ้นให้ ว่าเขาลิ้นด้านนี้จบ อ๋อเดี๋ยวนี้เขาได้ four arm ทุกคน อ๋ออ๋อ ขึ้นไปใส่วะมันมันบอกว่าขึ้นไปใส่วะ last นี่เขาก็เห็นแล้วแล้วเดี๋ยวมันเข้าคือบ่ได้ทุกคน บอกเขาคือบ่ได้ เขาคือบ่ได้ทุกคน อันนี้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 เฮ็ดจังไดวะ ของ last bucket อ๋อตอนนี้ผมซื้อกับ four arm เต็มบ้านเต็มเมืองต่อยมันต่อยมัน ต่อยมัน Capture โอ้ยมันยังมาตีอยู่เสียเนาะ ซ้ายไงเออ อืม เบิ่งเอาเบิ่งเขา มานี่ก่อนทุกคน นี่ไม่ยัง อ๋อไอ้สัตว์ตกน้ำละ ตกน้ำละ แปลงร่างกลับคืน เย็ดโด เย็ดโด อ๋อน้องหนอน้องหนอ เดี๋ยวซอกแปลงรถก่อนทุกคน แปลงรถแล้วได้แปลงร่างไอ้สัตว์ เนี่ยแปลงตัวน้อยรีบรีบบอก มันให้เขาเฮ็ดหยังวะนี่มันหยังวะ เอาก็เดี๋ยวเหรียญนี้เรียกอะไรทุกคนมันบอก แล้วขึ้นไปทางนี้เบิ่งมันมีหยังวะ ขึ้นไปเลาะนี่ก่อนทางเทิงมันมีหยัง
Huh? Okay, so we have to start a campfire. Usually Grandpa Max does it, and it only takes him about three hours.
เราต้องไปใส่นี่
We're gonna try using the power of, what do you call it, Blake?
อืมต่อยต่อยมัน
Of light refraction.
ต่อยมัน ต่อยมัน อืม เราต้องเฮ็ดได้ไหนทุกคน อ๋ออันนี้มันตู้กดเอาเหรียญ
Huh, that's a really big water slide. Why are you staring at me?
อืม
After much pleading and promising.
ไม่หยัง อันนี้ไม่หยังวะ ต้องเป็นโฟอาร์ม ต้องเฮ็ดได้ไหน นี่ว่ะ โอ้กำจัดศัตรูภายใน ภายใน อ่า ภายในห้านาทีทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นดอกไฟเอา ยิงไก่ ຍິງໄກໄດ້ປຽບ ຕອນນີ້ເຫຼືອສິບຄົນທຸກຄົນ ເອີ ສິບໂต ສິບຄົນ ອ້າວ ເຂົ້າມາຜິດຊ່ອງ ໄປໄປ ຕອນນີ້ເຮົາເຫຼືອ ອືມ ຕອນນີ້ເຫຼືອແປດໂຕ ອືມ เจอบอกไฟเฮา อืม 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 เหลือเจ็ดโตทุกคน อืม อืม เอาแอหวา โต เหลือหกโตทุกคน เหลือห้าโตทุกคน แล้วกูจะขึ้นยังไงนี่ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงล่ะ ขึ้นยังไงทุกคน ขึ้นยังไง ขึ้นว่าเป็น เออ ทางนี่หว่า โอ้ ล็อกกูอยู่ ໂດດໄປເບິ່ງ ຕາຍວະ ອ້າ ຕາຍ ສັດ ສັດຕູສີ່ໂຕ ຕ້ອງໄປທາງໃດນີ້ ລົບກູເຮັດຫຍັງນີ້ ລົບກູເຮັດຫຍັງນີ້ລະ ສາມໂຕ ທັນບໍ່ ບໍ່ທັນ ມາເລື້ອຍໆນີ້ທຸກຄົນ ກັບບ້ານເລີຍ ບໍ່ທັນນະ ເຮີ້ຍ ຫຼິ້ນບໍ່ເປັນ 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 ດຽວເຮົາໄປຂໍສຶກສາກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ເຂົາໄດ້ຕົວນັ້ນເປັນຫຼາຍ ເຂົາໄປຢູ່ເສວາ ອ່າ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ທຸກຄົນເນາະ ເຮົາກໍຝາກກົດ Like ກົດ Share ກົດ Subscribe ໃຫ້ເຮົາເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ ອ່າ ຄລິບນີ້ຂໍຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບີດາຍ บ๊ายบาย ທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ บ๊ายบາຍ
My stupid heart, oh no, I tried to let you go so many times before. Yo, I got passion for my stupid heart. Too late, already on my way. It's you that I got my new cup and my